มาหรือยัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ยกมือ
วันนี้มางานบุญกฐินครับ บุญกฐินได้อานิสงส์ทั้งพระและโยม พระก็ได้อานิสงส์โยมก็ได้อานิสงส์นะครับ คือได้อานิสงส์ทั้งผู้ให้และผู้รับ กฐินถือว่าเป็นบุญประเพณีมีตามกาล เป็นบุญสังฆทานตามพระบรมพุทธานุญาตนะครับ วันนี้มากฐินวัดหลวงปู่ลาย วัดป่าดอนบ้านแสงนะครับ กองกฐินก็ตั้งเป็นกิจลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้กองกฐินก็มีผ้าไตรและบริวารกฐินนะครับ วัดหลวงปู่ลายซึ่งกำลัง
ไล่ซื้อที่อ่านไปนี่คือมารับผ้าไตรแล้วก็รับเหรียญไปพร้อมได้โยม
ก่อสร้าง กำแพงแก้ว และ
เออรับผ้าไตรรับเหรียญเพื่อจะได้แห่ก่อน
พญา นาคราชนะครับ
เพราะว่าผ้าไตรเขาก็เสียไปแห่น้ำเพลินคือกัน
ก็ ดูนะครับ องค์พระประธานก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่กำแพงแก้ว
ต้นเงินเขาก็สิแห่คือกันแต่ว่าให้มาแจก ยังไม่มาลำดับที่
นะครับ การทำบุญในครั้งนี้ก็มีผู้มาร่วมทำบุญ
คุณรัตนาพรคาเพนดูเลอร์ยกมือ
นะถวาย ผ้ากฐินซึ่งเป็นผ้าบริวารกฐินนะครับจำนวนมาก
รัตนาพร รัตนาพรยังไม่มาเนาะ
นะครับ ผ้ากฐินก็จะมีผ้าไตรเอก
ลำดับที่สิบสามไม่มาลำดับที่สี่คุณอุไรวันวงอาลี
คือ กฐินที่เป็น ผ้าที่ องค์คลองนะครับเป็นผ้าไตรเอก
อุไรวันวงอาลียกมือ
นอกนั้นก็เป็นไตรรอง
อุไรวันวงอาลี
ก็เรียกว่าเป็นบริวารกฐิน
ยังไม่มา
นะครับ ครั้งนี้กฐินสามัคคีนะครับทอดวันนี้
ลำดับที่สิบห้าลงน้ำอาลี
วันที่ ยี่สิบ
ลงน้ำอาลีฟังพระอาจารย์นะฟังพระอาจารย์ถ้ารายชื่อเราเราก็ยกมือเลยลำดับที่สิบหกคุณบุญทันคุณทองสุขปากมะลิ
ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด วันนี้นะครับ วัดหลวงปู่ลาย
โรคหายโรคหายภัยทุกท่านทุกคนค้าขายร่ำรวยร่ำรวย
วัดป่าดอนบ้านแสงนะครับ นี่หลวงปู่ลายนะครับ องค์ที่คล้องลูกประคำ
มีวันนี้ได้ก็เพราะหลวงปู่เมตตา
นะครับ ก็กำลังตั้ง
ดังนั้นวันนี้รวมพลังลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ร่วมบุญ
ขบวนเพื่อจะ แห่องค์กฐินรอบ
เออร่วมถ่ายภาพถ่ายขบวนแห่หลวงปู่รอบองค์พระเจ้าใหญ่ตอนนี้รวมกันหน้าองค์พระใหญ่เลย
พระ ประธาน นะครับ มีพี่น้องมาร่วมมากมายนะครับ วันนี้มีพี่น้องมาร่วม พี่น้องพุทธศาสนิกชน
ให้ได้แห่ได้แขนเพิ่นว่า
นะครับ บรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ลาย
ได้มารวม ชื่นชมบารมีของหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ลาย
มาอย่างล้นหลาม นะครับก็กำลังตั้งขบวนที่จะเคลื่อนขบวน
โมทนาบุญขอบคุณเด้ อพี่น้องสายบุญสายธรรมสายทานเฮา
เดินรอบ เวียน
กำลังไหลกันมา
รอบองค์พระประธานนะครับ ก็มีญาติโยมพุทธศาสนิกชนนะครับ เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ลายนะครับ นะครับ เดินรอบองค์พระประธาน ตามประเพณีนะครับ บุญกฐินถือว่าเป็นบุญที่มีผลานิสงส์มาก เป็นบุญสังฆทานนะครับ และก็ทอดได้เฉพาะเวลาหลังจากออกพรรษาได้หนึ่งเดือนนะครับ คือพอออกพรรษาปั๊บก็เริ่มทอดกฐิน ทอดได้ในเวลาหนึ่งเดือนเท่านั้นในปีหนึ่งนะครับ วัดหนึ่งก็สามารถรับกฐินได้เพียงครั้งเดียวนะจะทอดพร่ำเพรื่อเหมือนทอดผ้าป่าไม่ได้นะครับ นี่ครับ บริวารกฐินนะครับ ต้นดอกไม้เงินนี่ก็เป็นบริวารกฐิน กฐินจริงๆก็คือผ้าไตรนะครับ เป็นผ้า สำหรับให้พระภิกษุผู้กรานกฐินก็คือผู้องค์ครอง นะครับ แล้วก็ บริวารกฐินถวายแก่พระคุณเจ้านะครับ การทอดกฐินแต่ละปีก็ถือว่าเป็นการ อุปถัมภ์พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาครบ สามเดือน แล้วก็เป็นการ บูรณะหรือว่า บำรุงวัดนะฮะ บำรุงวัดวาราม โดยเฉพาะยิ่งวัดที่มีการสร้าง เสนาสนะนะครับ หรือว่าสร้างถาวรวัตถุให้พระพุทธศาสนานะครับ นะครับ คุณเจ้า องค์ที่จะพิจารณากฐิน เรียกว่า อัปปโลกนะ อัปปโลกกฐิน ครับ วันนี้มีคนมามากมายนะครับ หลวงปู่ลายก็ลงมา นั่งเป็นประธาน นะครับ พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาอยากทำบุญนะครับ ในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ แต่หัวใจของพี่น้องยังเต็มเปี่ยมด้วยบุญกุศล ต้องการที่จะบำเพ็ญกุศล ไม่ลดละหรือว่าไม่ย่อหย่อน นะ กุศลนั้นเป็นความต้องการของทุกคนนะครับ ความดีนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ บุญกุศลทุกคนต้องการ เพราะว่าบุญกุศลนั้นเป็นสิ่งที่ นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง เขาเรียกว่ามีโชค ความมีโชค มีความเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น นะครับ หลังจากทำพิธีทอดถวายผ้ากฐินแล้วก็จะมีพระสงฆ์ หนึ่งรูปนะครับ เดินออกรับบิณฑบาต ปัจจัยนะครับ ให้ญาติโยมได้ทำบุญสมทบเข้าไปอีกนะครับ เนี่ยวันนี้นะครับ ญาติโยมมาเต็มศาลาการประเรียนนะครับ
มาทำบุญร่วมกันในวันนี้ ก็ขอให้บุญกุศล
ก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญร่วมกัน
ทำได้สร้าง ไม่ว่าจะวัด
ปีละครั้งนะครับ สำหรับวัดนี้
ก็แล้วแต่
วัดหลวงปู่ลายวัดป่าดอนบ้านแสง
กุศลเหล่านั้น ก็จงปกปักรักษาญาติโยม
บ้านนาด ตำบลเทิดไทย
พ่อค้าแม่ค้าจะเข้า
อำเภอทุ่งขหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด
ขอพระราศีผู้เป็นเจ้าหรือองค์หลวงปู่ลายจงปกปักรักษาคุ้มครองให้ลูกศิษยานุศิษย์ทุกๆคนที่มาในวันนี้ก็จงได้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านเทอญ
ครับ พระเจ้าออกรับบิณฑบาตเงินนะครับสมทบปัจจัย เพื่อสร้างกำแพงแก้ว กำแพงรอบ องค์พระประธาน นะครับ นี่ครับพี่น้องก็ มีจิตศรัทธาของหลวงปู่ลายนะครับ หลวงปู่ลาย สุคนถาวโรนะครับ ที่พวกเราเคารพนับถือ นะครับหลวงปู่ก็ให้การปฏิสถานต้อนรับ บรรดาศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมทำบุญด้วยนะครับ พระคุณเจ้าหลังจาก พิจารณาผ้ากฐินแล้วก็ ให้พร ในผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นประธานพิธีในวันนี้นะครับ ในนามลุงในนามลูกศิษย์ของหลวงปู่ลายก็ ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วม สร้างบารมีสร้าง บุญกฐินด้วยกันนะครับผลานิสงส์ก็มีมากมายอย่างที่กล่าวมานะครับ องค์พระประธานได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเหลือแต่ฐาน บันไดขึ้นและฐานนะครับ ที่จะประดับตกแต่งให้สวยงาม หลวงปู่ลายนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกันในวันนี้ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ ชมคลิปนี้นะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ